ไปว่านำหักสาวฟังลำคืออยากขอเบอร์โทร ปวดมาโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บ่คือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีอายเป็นกระเตอ กระเตออยากเว้านำเพิ่นได้บ่สาว โอ้ยามเย้ ตามันดำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่พี่แม่นอยากบอกจะขอบอกอีทามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมีได้ดังเป็นเพียงเจ้าหอดยามเศร้าทางมองอายสิมาหอดยามนาหยุดมองอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวบ่ ลาม ยอมใจช้ำจะสาวฟังลำโตอายบ่ว่าว่าใจช้ำจะสาวฟังลำโตอายบ่ว่ามีงานเติมหน้าอย่าลืมเดินสมองผ่านละทรงคงได้สมเพิ่นแก้มเพิ่นบ่ละแป๊บเขาส่งที อยากตอนแม่ที ไปน้ำเจ้า
สงกรานต์ก่อนลักที นางสาวสุดสายใหญ่เพชรบ้านแพง
ไกลจากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมยามฟ้าครึ้มหัวใจก็ยิ่งหวนหาสารคามบ้านนายไม่ได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายและส่งสายตาบอกความซึ้งในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเบา ถ้าหนึ่งเห็นหน้าคนเคยพาเที่ยวละถ้าหนึ่งเห็นหน้าเราคนเคยพาเที่ยวไกลกันหวยเดียวก็ยังได้เที่ยวพังจากมือนั้นเดือนปีปีกายอายก็ยังบ่เบอร์บ่ได้โทรมาใจคนเฝ้ารอคอยว่าหุ่นไกลกันแต่บุญบ่เคยได้กราบเท้าจำสาวมันเคยได้บอกเพราะคนรูปหล่อหนุ่มสารคามหรือมีสาวงามใกล้กันมาเที่ยวความฝันดึงใจคอยห้ามใกล้เห็นหน้าประจำใกล้ใกล้เห็นหน้าสาวคนบ้านไกลถ้าเป็นไปได้ละโทรมาส่งข่าวเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวมีเมียลูกแล้วก็ได้หัวเรื่องเราสาวมันไกลเก็บผลงานพระธาตุโดยสงวนมาอีกปีรอข่าวจากอ้ายบ่มีรอข่าวจากอ้ายบ่มีงานพระธาตุปีนี้คงบ่มีสองเฮาเงาเงาหัวใจมันเศร้าเงาเงาแล้วหัวใจมันเศร้าที่เฮาเป็นแค่กันเก่านุ่มสารคามให้ผู้บ่อยากเอาน้องผู้อยู่ไกลไปไม่อยากสิฮักให้แม่ไปไม่อยากสิฮักให้แม่บ่สนบอกแค่คนไกล คนไกล ผู้สาวมันไกลจะบุญงานพระธาตุโดยสวนมาอีกปีรอข่าวจากอ้ายบ่มีรอข่าว ไอ้บ่มีค่าประทานบ่มีกับพวกบ่มีสองเฮาบ่เหงาหัวใจมันเศร้าบ่เหงาแล้วหัวใจมันเศร้าสิเฮาเป็นแค่เป็นเก่านุ่มสารคามในคำว่าอยากเมาน้ำนองผู้อยู่ไกลไผไม่ยากเสียไปเมื่อใดไม่ยากก็เสียไปแม่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ่ย คนไกล
ส่งของงานเพลงตอนนอกแน่ๆตัวแฟนว่าจังใด สุดสายใหญ่เพชรบ้านแพง วันนี้ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง กราบขอบคุณท่านในอำเภอห้วยทับทันท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับ เจ้าหน้าที่ ทุกท่านทุกนายครับที่ ให้เกียรติมาดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในงานสำหรับค่ำคืนนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอกราบขอบคุณท่านในโอกาสนี้ด้วยนะครับ กราบขอบคุณไปยังท่านนายก ท่านรองนายก คุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงาน เอาได้เวลา จากนี้ผู้อยู่คอยพี่ใช่ผู้ไปคอยพี่โชว์ เรื่อง สุขภาพแข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายพยาโรคค่าเด้อ พี่น้องคิดเงินคอยเป็นเงินครับ พี่น้องคิดทองคอยเป็นทอง คอยเงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย คอยเงินไหลน่องทองไหลมา การแสดงของพวกเราตั้งแต่นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วย สำหรับการแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกศิลปินครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แจกจางปางหน่อยเด้อค่ะแจกจางปางนะคะ แจกจางปางนะคะ เก็บบรรยากาศให้บ้างนะคะขอบคุณมากมายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮม ลำเพลิน Official ด้วยนะจ้า เป็นกำลังใจให้ยายโฮมด้วยเด้อค่ะเด้อ เอาเพลงน้อยของเฮานะคะกับท่าด้วยกันด้วยค่ะ อุ๊ยสะอ่อนสองคน <laughs> สะอ่อนลูกๆสองคนเลย ปังๆนะครับปังๆค่ะ ลูกมานะลูกเอ้ยมาใกล้ๆไฟพี่เนี่ย ใกล้ๆไฟมันจะงาม ก็นั่นละ <laughs> สุดปังพระเอกน้อยของเรานะคะ ให้ไปถ่ายรูปก่อนคอนวอยเฮากระใจเย็นๆค่ะ ได้หรือแน่นอนค่ะใจเย็นนะคะคอนวอย